ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
บริษัท miccell จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตและพัฒนาสินค้าประเภท Low Density Polyethylene Foam ซึ่งมีโครงสร้าง foam แบบเซลล์ปิดอย่างสมบูรณ์ จึงทำให้ miccell มีคุณสมบัติความเป็นฉนวนความร้อนที่มีคุณภาพดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับฉนวนที่มีลักษณะการใช้งานในแบบเดียวกัน วิสัยทัศน์ของเราคือ การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และรักษาสิ่งแวดล้อม เริ่มต้นจากกระบวนการผลิตที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ปราศจากการใช้สาร ซี เอฟ ซี และใช้พลังงานในการผลิตอย่างคุ้มค่า โดยเทคโนโลยีการผลิตนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดี พี ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี เทคโนโลยีที่ทันสมัย และพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษกว่า สามร้อย คน เราจึงมีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้า ด้วยสินค้าและบริการดังต่อไปนี้ ฉนวนความร้อนชนิดแผ่น ใช้สำหรับอุตสาหกรรมหลังคาเหล็ก โรงงานอุตสาหกรรม หลังคา ฝ้าเพดาน กำแพง และพื้นห้อง ฉนวนความร้อนชนิดท่อ ใช้สำหรับระบบเครื่องปรับอากาศแบบ Split Type ระบบทำความเย็นเพื่อช่วยลดการถ่ายเทความร้อน foam แท่ง ใช้เพื่ออุดร่องรอยต่อคอนกรีต กระจก ขอบประตูหน้าต่าง และในอุตสาหกรรมก่อสร้างอื่นๆ เป็นการช่วยลดปริมาณการใช้งานวัสดุอุดร่องรอยต่อที่มีราคาสูง ฉนวนเสียงมิกซาวช่วยลดเสียงรบกวน เปลี่ยนทิศทางการสะท้อนของเสียงรบกวน เพื่อให้คุณภาพของเสียงภายในอาคารดียิ่งขึ้น โอ อี เอ็ม หรือการรับผลิตสินค้าและชิ้นส่วนสินค้าตามที่ลูกค้ากำหนด สินค้าประเภทหีบห่อ แพคเกจจิ้ง สามารถผลิตตามความหนาแน่น สี รูปร่าง และขนาดที่ลูกค้าต้องการ โดย miccell มีทีมวิจัยและพัฒนาเพื่อช่วยให้คำแนะนำและพัฒนาสินค้าให้มีความเหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้า การให้บริการให้คำแนะนำเกี่ยวกับสินค้าในทุกรูปแบบ ออกแบบ จัดส่งสินค้า และติดตั้งเพื่อให้พร้อมสำหรับการใช้งาน นอกจากนี้สินค้าของเรายังมีการจัดจำหน่ายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น ประเทศเมียนมา อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และรวมถึงประเทศออสเตรเลีย ผ่านเครือข่ายคู่ค้าที่มีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี ปัจจุบันสำนักงานใหญ่ โรงงานผลิต และโกดังจัดเก็บสินค้าของบริษัท miccell จำกัด ตั้งอยู่ที่ถนนปู่เจ้าสมิงพราย ตำบลสำโรงกลาง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สะดวกต่อการติดต่อประสานงาน และการขนส่งทั้งในและต่างประเทศ เนื่องจากอยู่ใกล้กับถนนหลักหลายสายและท่าเรือ อีกทั้งยังมีบริษัทธนัสสตีลจำกัด บริษัทในเครือที่ผลิตหลังคารีดลอนติดฉนวน อยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ทำหน้าที่เป็นโรงงานผลิตและศูนย์กระจายสินค้าในเขตภาคตะวันออก ผลิตภัณฑ์ของบริษัท miccell นอกจากได้รับการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีจากองค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดี พี แล้ว ยังได้รับการรับรองระบบบริหารคุณภาพมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบสอง ระเบียบ โรส ผ่านการคัดเลือกให้เป็นสินค้าที่มีนวัตกรรมในเชิงวัสดุจาก Thailand Creative and Design Center หรือ ที ซี ดี ซี ได้รับการรับรองจากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ให้ใช้ตราสัญลักษณ์ฉลากเขียว ได้รับอนุญาตจากกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ ให้ใช้ตราสินค้าไทย หรือ Thailand Brand อีกทั้งยังร่วมวิจัยและพัฒนากับศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เพื่อพัฒนาให้สินค้าดียิ่งขึ้นไปอีกด้วย เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับใช้ท่านในอนาคตอันใกล้ miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง